ช่วงอำเภอยิ้ม
ในช่วงของอำเภอยิ้มนะครับ วันนี้เป็นลำดับของอำเภอเมืองสุโขทัย ท่านนายอำเภอสมพงษ์ชมชัย วันนี้มอบหมายให้กับทางสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองครับ เป็นผู้ให้สัมภาษณ์ เราก็จะมาสัมภาษณ์พูดคุยท่านเกษตรอำเภอเมืองสุโขทัย คุณชวิศาสุริยา สวัสดีครับหัวหน้าครับ
สวัสดีค่ะผอค่ะ นางสาวชวิศาสุริยานะคะ ตำแหน่งเกษตรอำเภอเมืองสุโขทัยค่ะ
วันนี้ประเด็นประชาสัมพันธ์ที่เตรียมไว้เป็นเรื่องอะไรครับผม
อ่า ก็จะเป็นเรื่องค่อนข้างจะท็อปฮิต
นะ
ของเกษตรกรนะก็คือหนึ่งค่ะ
ท็อปฮิต
ก็คือหนึ่งการขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวนาปรัง
นะ
นะคะแล้วก็สองก็เรื่องอ่าเตือนภัยการระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล แล้วก็สามก็จะเป็นเรื่องที่เกษตรกรในพื้นที่การปลูกข้าวในเขตอำเภอเมืองเจอกันเกือบทุกพื้นที่ก็คือในเรื่องของการป้องกันการระบาดของโรคไหม้ในข้าวค่ะ จะมีอยู่สามเรื่องค่ะ
ครับผม เรื่องของการขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าว แต่ครั้งนี้พูดถึงว่าเรื่องของการปลูกข้าวนาปรังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตรการที่ว่าผลผลิตราคาตกต่ำนโยบายของรัฐบาลตรงนั้นด้วยหรือเปล่า
ตามนั้นเลยค่ะ เนื่องจากว่าการประชุมของคณะนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาตินะคะ ที่เขามีมีมติในที่ประชุมเมื่อวันที่ยี่สิบหก
นะฮะ
นะคะ ที่ว่าจะช่วยเหลือไร่ละพันบาทเนี่ยค่ะ ครัวเรือนละไม่เกินสิบไร่อะค่ะ
ครับ อ่าอ่าโอเคงั้นรายละเอียดเป็นไงบ้างครับตรงนี้ครับ
ในในส่วนของ รายละเอียดวันนี้สิ่งที่จะเตรียมมาประชาสัมพันธ์นะคะ
นะฮะ
ก็คือหลักเกณฑ์เงื่อนไขเนาะแล้วก็กรอบเวลาในการขึ้นทะเบียนของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังนะคะ
ครับ
คือหนึ่งก็คือเป็นข้าวที่มีการปลูกตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมของทุกปี อันนี้ขออนุญาตทำความเข้าใจนิดนึงว่าตามสื่อต่างๆที่เราจะเห็นเนี่ย มันจะเป็นกรอบเวลาที่ปลูกตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนถึงสามสิบเมษายนของทุกปีนะคะแต่เนื่องจากว่าเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่สองนะคะ
ครับ
จะเป็นกลุ่มที่เป็น เป็นเงื่อนไขเฉพาะนะคะ เป็นนาปรังกลุ่มที่สองตามคู่มือการขึ้นทะเบียนของ กรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องใช้น้ำน้ำก่อน กรอบเวลาการขึ้นปีกับปังก็จะเหลื่อมกันไปเดือนหนึ่งค่ะ
ครับผมอ๋อ ครับผมครับ
ค่ะ นะคะสองก็คือการขึ้นทะเบียนเนี่ยเราจะขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ ก็คือหลังปลูกข้าวแล้ว ไม่น้อยกว่าสิบห้าวันถึงหกสิบวันนะคะ สามารถปรับปรุงได้ สามช่องทางดังนี้นะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาต
อ่า
ชี้แจงเป็นข้อไปนะคะก็คือหนึ่งในส่วนของรายใหม่นะคะ
ครับผม
หรือรายเดิมที่เพิ่มแปลงใหม่ ในความหมายของเกษตรก็คือไม่เคยมีฐานข้อมูลในระบบทะเบียนเกษตรกรของกรมส่งเสริมการเกษตรเลยเนี่ย
อ่า
เราสามารถขึ้นได้อยู่สองช่องทางนะคะหนึ่งก็คือจะทำแบบคำขอขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะ หรือเรียกกันว่าแบบทบกศูนย์หนึ่ง ผ่านการรับรองจากผู้นำหมู่บ้านที่ตั้งแปลงปลูกนะคะ สามารถ walk in เข้ามายื่นได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอ พร้อมเอกสารประกอบก็คือนะคะ อ่าถ้ามาที่ถ้ามาด้วยตนเองก็คือเอาบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงมาเลยนะคะสองก็คือสำเนาหลักฐานการถือครองที่ดินนะคะ สามสำหรับเกษตรกรรายใหม่หรือรายเดิมแต่เพิ่มแปลงใหม่ ต้องนำหลักฐานการใช้ที่ดิน ตัวจริงหรือสำเนามาแสดงด้วย อันนี้เป็นช่องทางที่หนึ่งนะคะ ก็คือขึ้นด้วยแบบนะคะ
ครับ ครับ
ช่องทางที่สองก็คือ ถ้าใครที่มีศักยภาพด้านเทคโนโลยีสามารถดำเนินการด้วยตนเองนะคะ ผ่านระบบ e- e-form ของกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ
อืม ครับ
นะ ในส่วนของประเด็นที่สองก็คือรายเดิมแปลงเดิม อันนี้ก็คือมีฐานข้อมูลที่ขึ้นมาเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ก็คือสามารถดำเนินการได้สาม สามช่องทางนะคะ ก็คือหนึ่ง ดำเนินการด้วยตนเองผ่านระบบ e-form นะคะสองดำเนินการด้วยตนเองผ่านแอปพลิเคชัน Farmbook ทั้งระบบ Android และ iOS นะคะ ใช้ได้ทั้งสองระบบเลย ส
ค่รับ
วนอันที่สามก็คือถ้าเกษตรกรไม่มีศักยภาพด้านเทคโนโลยีเลยนะคะ ก็สามารถทำแบบคำขอขึ้น ขึ้นและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผ่านการรับรองของผู้นำหมู่บ้านที่ตั้งแปลงปลูกได้ ก็คืออันนี้จะเป็นช่องทางซึ่งเกษตรกรในอำเภอเมืองของเรากว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกใช้นะคะ ก็คือขึ้นด้วยแบบนะคะ
ครับผม
ไปในส่วนของประเด็นที่สามก็คือหลังจากขึ้นทะเบียนเสร็จแล้ว เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลไปในระบบเรียบร้อยแล้ว จะมีขั้นตอนที่สามคือขั้นตอนการตรวจสอบนะคะ ก็คือการตรวจสอบเนี่ยสามารถดำเนินการได้ตั้งแต่ เจ้าหน้าที่รับขึ้นทะเบียนแล้ว บันทึกข้อมูลแล้วไปจนถึงก่อนเก็บเกี่ยวค่ะ
ครับผม
หลังจากขึ้นทะเบียนแล้วส่ง มีการผ่านการตรวจสอบแล้ว การตรวจสอบของ คู่มือการขึ้นทะเบียนก็คือหนึ่งก็ส่งชื่อไปปิดประกาศประชาคมนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องของ ชื่อสกุล พันธุ์พืชที่ปลูกนะคะ แล้วก็ระยะ ระยะเวลาการปลูกและเก็บเกี่ยว ก็คือจะต้องตรวจสอบเองเกษตรกรจะต้องตรวจสอบเองและรับรองกันเองนะคะ แล้วก็
ครับผม
คณะบุคคลที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบทางสังคมนี่ก็คือจะมีคณะกรรมการตรวจสอบการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะ ระดับหมู่บ้าน ซึ่งจะประกอบไปด้วยทีม ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยอาสาสมัครเกษตรค่ะ
ครับ
สาระสำคัญของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังก็ตามที่ได้ นำเสนอมาข้างต้นนะคะ ก็ยังเหลือเวลาอีกนะคะ ก็คือใครที่ปลูกในกรอบเวลาที่เกษตรได้บอกมาคือหนึ่งพฤศจิกาถึงสามสิบเอ็ดเดือนมีนาคมนี้
อืม ครับ
ก็สามารถมาแจ้งขึ้นทะเบียนได้ค่ะ
อา นะครับ อาจจะเป็นกลุ่มเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นรายใหม่ก็ดำเนินการโดยต้องมีคนรับรองนะ แล้วก็มีเรื่องของเอกสารเกี่ยวกับที่ดินในการทำการเกษตรไปแสดงด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า รายเก่าก็ทำผ่านแอป Farmbook ได้ ทีนี้รายเก่าเนี่ยบางทีมีบางรายเหมือนกัน เคยทำเหมือนกัน อ่า ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรอยู่เรื่อย หลังๆมาเนี่ยชักจะไม่ค่อยจะถี่แล้ว หายๆไป <chuckles> ประเด็นก็คือต้อง ต้องเตือนไว้ยังไงว่า อย่าขาดการติดต่อเกินเท่าไร และถ้าขาดการติดต่อแล้วเนี่ย ผลมันจะเป็นยังไงกับเรื่องของทะเบียนเกษตรกรของตัวเองครับ
ค่ะขาดการติดต่อไม่เกินสามปีนะคะถ้า
อืม ไม่เกิน สามปี
ถ้าสามปีเนี่ย ระบบจะตัดเองโดยอัตโนมัตินะคะ ถ้าสิ้นสุดความเป็นทะเบียนเกษตรกร สมมุตินะคะว่า เออ ถ้าไม่มีสิทธิ์อะไรที่เกี่ยวข้องกับความเป็นทะเบียนเกษตรกรเนี่ย ก็ถ้าสามารถมีกิจกรรมการเกษตรก็สามารถ walk in เข้ามาปรับปรุงใหม่ได้ค่ะ ขึ้นใหม่ได้เหมือนเดิมนะคะ
ครับ
แต่สมมุติว่าเกิดว่าปีนั้นมีเงื่อนไขของโครงการว่าจะต้องดูประวัติเนี่ย อันเนี้ยท่านจะเสียสิทธิ์แล้วล่ะนะคะ
อา
เพราะฉะนั้นแนะนำว่าควรปรับปรุงกิจกรรมทุกปีนะคะ
เนี่ย อย่างบางปีไม่ได้ทำ อย่างเงี้ย แล้วทำไง?
ถ้าบางปีไม่ได้ทำก็ไปตามจริงค่ะ
ครับ
สมมุติว่ามันขาดจริงๆเกินสามปี อันนี้เราก็ต้องยอมรับค่ะ
เนาะ
เราไม่สามารถจะรักษาเสถียรภาพได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของระบบ
ครับ
ค่ะ
นะ ก็ ก็ต้องไปทำ ดำเนินการใหม่
ใช่ค่ะ
นะ
ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรตามที่ได้แจ้งแล้วค่ะ
ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ครับผม เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาระบบขึ้นมารองรับในทุก ๆ ช่องทางอยู่แล้ว การเคยทำอยู่แล้วก็มีประสบการณ์อยู่แล้วแหละ แต่ที่ดีที่สุดก็คือไม่ควรจะขาดเกิน สาม ปี
ใช่ค่ะ
การไม่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรนี่ ผลจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าไม่ขึ้น ถ้าไม่ทำ
อ่ะก็คือจริงๆแล้วเนี่ย การช่วยเหลือเยียวยา หรือว่าการบริหารจัดการอะไรหลายๆอย่างในส่วนของกระทรวงเกษตรเนี่ย ภาพเนี่ย Big Data เนี่ยจะเอามาจากฐานข้อมูลทะเบียนเกษตรกร
ที่เขาปรับปรุงทะเบียนให้เป็นปัจจุบันอยู่เนี่ยนะอา
เพราะฉะนั้น มันมีความจำเป็นมากๆเนาะ
อืม
นู่นนี่นั่นมันเป็นการบริหารเชิงนโยบาย ซึ่งต้องใช้ข้อมูลมาจากข้างล่างไปอะค่ะ ถ้าเราไม่ขึ้นเลย หนึ่งอาจข้อมูลน่ะทางรัฐบาลอาจจะได้รับในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อันนี้หนึ่งนะคะ สอง ถ้าสมมุติเขามีเงื่อนไขในการที่จะชดเชยช่วยเหลือ ซึ่งตั้งแต่มีการขึ้นทะเบียนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มาเนี่ย จนถึงปีนี้เนี่ย เข้าปีที่ สิบหก ปีแล้ว
ครับ
นะคะ ก็เท่าที่ดูก็คือทุกเงื่อนไขของโครงการต่างๆเนี่ย เขาจะระบุว่าต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วเท่านั้น
อา ใช่ เพราะถ้าหากว่าไม่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร
เออ
เขาก็จะไม่มีข้อมูลว่าท่านปลูกจริงไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละสำคัญ
เออ
นะ เกินได้ไหม ถ้าหากว่าขึ้นทะเบียนเกษตรกรปลูก หนึ่ง ไร่ มาขึ้นทะเบียนไว้ สอง ไร่ อย่างงี้ได้ไหม?
<laughs>
<chuckles> ถามเผื่อไว้เผื่อหัวหมอไง
คือจริงๆแล้วการขึ้นทะเบียนเกษตรกรเนี่ย มีคณะกรรมการตรวจสอบอยู่นะคะ
อา
ก็คือขึ้นเกินได้ไหมอันนี้เนี่ยบอกเลยว่า ในส่วนของกรมเสริมการเกษตรเนี่ย ถ้าสมมุติว่าปกติเราวาดแปลงคู่ไปด้วย
ครับผม
อ่าคือสมมุติเราคีย์เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะคะ เราจะเห็นเป็นแผนที่ภาพถ่ายดาวเทียมเลย เช่นนาเนี่ย เราจะเห็นเป็นคันนาเป็นอะไรเรียบร้อยเลย แล้วเราสามารถจะวาดแปลงวัดได้เลย เจ้าหน้าที่จะสามารถเห็นได้เลย แต่ข้อเท็จจริงคือสมมุตินะสมมุติถ้าข้าวนาปีเนี่ย พวกเราปลูกเต็มกันอยู่แล้ว อันเนี้ยมันไม่ค่อยมีปัญหา
อา ครับ
แต่ข้าวนาปรังเนี่ยเราอาจจะน้ำไม่พอทำไม่ถึงเนี่ย อันนี้เนี่ยทางกรมเสริมการเกษตรใช้หลักการตรวจสอบของการตรวจสอบทางสังคมโดยการประชาคมค่ะ
อืม
อันนี้ก็ต้องยอมรับกันนะว่าต้องใช้การตรวจสอบทางสังคมอะค่ะ
อ๋อ คือคนในพื้นที่ก็จะเห็นอยู่แล้วว่า นายคนเนี้ย นายธนกฤตเนี่ย ปลูกจริงหรือเปล่า
ใช่
เออ ก็ต้องประชาคมกัน
ใช่ค่ะ
คงไม่โกหกคนในสังคมได้หรอก อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ เพราะจะมีการแอบร้องกันมาเรื่อย เพราะว่าในแบบประชาคมเนี่ย
โอ้โฮ
จะมีหยอดนะคะ หยอดคือในแบบเนี่ยเขาจะมีแบบเลยก็คือหยอดเบอร์โทรสามารถแจ้งได้ตลอดเวลา คือเบอร์โทรของเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบตำบลนะคะ
ครับ
ก็จะมีเคสในกรณีที่ร้องกันมาอยู่เรื่อยค่ะ เราก็จะรู้อยู่เรื่อยค่ะ
อา นะครับ อะ ดำเนินการให้เรียบร้อย สิทธิประโยชน์ต่าง ๆ ที่จะได้ก็ตามนั้น
ใช่ค่ะ
นะครับ ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวนาปรังประเด็นที่ หนึ่ง มีอะไรจะเพิ่มเติมอีกไหมครับ?
อ่าก็อยากให้มาขึ้นกันให้ครบเนาะ เพราะถ้ามันเลยเวลาไปแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีต้นข้าวยืนอยู่แล้วเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่สามารถทำให้ได้ตามระเบียบนะคะ อันนี้ก็ต้องยอมรับกันด้วยนะคะ ในกฎระเบียบค่ะ
ครับผม
คืออยากให้พวกเราตื่นตัวแล้วก็รักษาสิทธิ์ของตนเองนะคะ รักษาสิทธิ์ของตนเองนะคะ โดยการมาขึ้นให้ถูกต้องซะนะคะ
ครับผม อันนี้เฉพาะนาปรังที่ประชาสัมพันธ์อยู่นี้คือ ขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อย ปรับปรุงทะเบียนให้เรียบร้อยภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคม
ค่ะ
ถูกไหมครับ แล้วหลังจากนี้เนี่ยพอพฤษภาคมปุ๊บเนี่ยจะเป็นฤดูกาลเพาะปลูกใหม่แล้ว ปีการเพาะปลูกหกแปดแล้ว
หนึ่ง หนึ่งเมษายนค่ะหนึ่ง
อ๋อ หนึ่งเมษาไป
เราจะเรียกว่าข้าวนาปี
คือบางพื้นที่เขาปลูกก่อนเนาะ อย่างพื้นที่ของบางระกำโมเดลกงไกรลาศมันก็มีใช่ไหม?
ใช่ค่ะ คือนี่แหละมันไอ้ที่เราจะต้องมาอยู่ในข้าวนาปังกลุ่มสองเนี่ย เพราะว่าเรามาอิงกับในส่วนของที่เป็น
เออ
ยี่สิบห้า จังหวัดลุ่มน้ำเจ้าพระยาอะไรประมาณนี้ค่ะคือคือเราอยู่อิงกับบางระกำโมเดล
อาครับผม
ก็คือเราต้องทำก่อนไปเดือนหนึ่งค่ะ
อา ครับผม เราอยู่ในกลุ่มการจัดการน้ำเพื่อป้องกันผลกระทบจากน้ำท่วมข้าวนาปี
ใช่ค่ะ ใช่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 
อา ๆ ก็ดำเนินการให้เรียบร้อย เดี๋ยวนา นาปีค่อยประชาสัมพันธ์อีกครั้งก็แล้วกัน
ใช่ค่ะ
ครับผม เรื่องที่ หนึ่ง ครับ ประเด็นที่ สอง อยู่กับพี่น้องชาวนา เรื่องของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ยังไม่หมดไปเหรอครับ? เพราะตอนนี้เพราะตอนนี้
เพี้ยกระโดดสีน้ำตาล
ตอนนี้ ตอนนี้เห็นแบบว่ามาตอมไฟก็เบาลงแล้วนะ
อ่า มันอาจจะไปไข่แล้วตัวเต็มวัยอาจจะตายไปแล้วซึ่งเราอาจจะไม่เห็นถูกไหมคะ
อ๋อ ครับผม ครับครับผม
เพราะเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลตัวเต็มวัยมีอายุแค่สิบกว่าวันเอง
เออ แล้วตอนนี้จะแจ้งเตือนยังไงครับ?
อ๋อเนาะ คืองี้คือภาพรวมของอำเภอเมืองเราเนี่ย มีการปลูกข้าวตลอดเหมือนกับพืชอาหารเขาไม่หายไปอะค่ะ
อ๋อ
เออมันคือมันไม่ตัดวงจรมันทั้งหมดได้ แจริงอยู่ว่าเราอาจจะเห็นตัวเต็มวัยในช่วงก่อนเยอะเมื่อสักสองอาทิตย์เนี่ยนะคะเยอะมากเลยช่วงงานแม่ย่าเยอะมากๆเลยตอนนี้ตัวเต็มวัยมันเริ่มหายแต่การหายของตัวเต็มวัยคือมันเป็นวงจรของเขาเขาจะต้องไปไข่ไว้ที่ใดที่หนึ่งอ่ะอันนี้ก็เลยเป็นห่วงเพราะว่าภาพภาพรวมเนี่ยคนที่เกี่ยวข้าวนาปังรอบที่หนึ่งไปเนี่ยเริ่มมีการปลูกรอบที่สองอีกแล้วก็คือมีข้าวระยะก้าวนขึ้นมาอีกคือมันวนลูปกันมามันเลยทำให้ไอ้ตัวเนี้ยเขาไม่หายไปละค่ะเขาก็จะบินไปอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้ก็เลยอยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะเพราะว่าถ้าตัวนี้ลงเนี่ยค่อนข้างจะเสียหายแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยอะค่ะ
อืม ครับ
เออ
การเข้าทำลายของเขาทำยังไง
เขาเป็นแมลงปากดูดนะเขาจะดูดกินน้ำเลี้ยงนะคะ
จากต้นข้าว
ดูดกินใช่ค่ะจากกาบกาบต้นข้าวอะค่ะพอดูดกินปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของการแห้งไหม้เขาเรียกว่าเป็นอาการไหม้แบบ
อา
hopper burn ไอ้ hopper burn นี่คือเหมือนเราเอาน้ำร้อนนะคะไปสาดไปลวกข้าวอะข้าวก็จะยุบเป็นวงเป็นวงเป็นวง
อืม อืม
แล้วถ้ามันเป็นเยอะๆเนี่ยก็จะยุบไปทั้งแปลงเลยค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นเป็นเขาเรียกเป็นศัตรูที่ร้ายที่สุดในข้าวนะคะ
ครับ หนักเลย
หนักมากค่ะ
เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล อ้าว ผมก็นึกว่าแบบว่ามันไม่ตอมไฟแล้ว มันจะหายไปแล้ว
อ่านั่นหมายความว่าเขาอาจจะไปไข่ไว้แล้วอาจจะอยู่ในระยะอื่นไง
เหรอ
มันต้องไม่ไข่ค่ะมันมีตัวเต็มวัยเขาต้องไปไข่ตัวเต็มวัยที่เราเห็นที่มาตอมไฟเนี่ยเขาเรียกว่าตัวเต็มวัยแบบปีกยาว
อา
ไข่เขาจะไข่ได้ครั้งละร้อยฟอง
โอ้โฮ
พอคิดดูกันว่าหนึ่งตัวหนึ่งร้อยฟองที่เราเห็นนั้นมันกี่ตัวฮะ
โอ้ เยอะมาก
เยอะมากใช่ค่ะแล้ววงจรชีวิตเขาสั้นมากอืมก็ก็เลยอยากจะเป็นเรื่องที่อยากจะประชาสัมพันธ์เนาะจากสำนักงานเกษตรนั่นคือห่วงเพราะว่าถ้าเกิดปุ๊บเนี่ยเราเสียเวลาไปเลย
เออ อย่างการป้องกันการระบาดทำยังไง เว้นวงรอบในการเพาะปลูก เว้นระยะห่างออกไปให้มากหน่อย อย่างงี้ป้องกันได้ไหม?
ได้อันนี้เป็นหลักการที่สำคัญเลยค่ะผอแต่ปัญหาของพวกเราคือน้ำไม่มีนะคะอันนี้หนึ่งเลย
ครับ ครับ
เว้นไม่ได้ต้องทำเลยเดี๋ยวน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ออ้อ ๆ ๆ
ไปตัดรอบไม่ได้ในอำเภอเมืองเรานะจะมีปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาหลักเลยค่ะ
ครับ แล้ว แล้วการ การกำจัดหรือการ การป้องกันเรารู้แล้ว ทีนี้มันระบาดปุ๊บกำจัดยังไง?
อ่าการระบาดเนี่ยถ้าสมมุตินะคะมันก็ถ้าจำเป็นถ้าเห็นปุ๊บเนี่ยเดินไปเนี่ยเนี่ยติดเจอเดินไปเจอสักเดินไปตรวจดูเนี่ย
เออ อืม
ถ้าเจอสักสิบกอเนี่ยที่มีมีตัวอยู่นะคะอันนี้เรามีความจำเป็นจะต้องพ่นแล้วล่ะต้องพ่นสารเคมีจริงๆนะคะ
ครับ อา พ่นยาแล้ว
ใช่
ครับ
อ่ายาที่ใช้นะณวันนี้ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดที่ที่ใช้กันแล้วมาตายนะก็คือจะเป็นในส่วนของสารไพมีโทรซีนหรือว่าเป็นสารกลุ่มที่สิบแปดสิ่งที่เกษตรพูดก็คือกลุ่มนั้นกลุ่มนี้กลุ่มนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าอยากให้เกษตรกรมีความรู้เกี่ยวกับกลุ่มยาด้วยการใช้ยาเนี่ยเราไม่สามารถใช้ยากลุ่มเดียวกันติดต่อกันเกิน
อา อืม
สองถึงสาม รอบได้เพราะ
อืม
จะส่งผลให้ ตัวแมลงเนี่ยจะสร้างสารดื้อยานะคะ
อ้อ มันเรียนรู้แล้วมันปรับตัวได้
ใช่พอมันเจอไปสองรอบมันเริ่มเปลี่ยนแล้วเจอรอบสามอีกเนี่ยนี่คือ
เหรอ
อย่าเลย
เหรอ
อ่าค่ะ
ชี ชีวภัณฑ์อย่างเมตาไลเซียม อะไรพวกนี้ไม่มี ไม่ ใช้ไม่ได้เหรอครับ? ผมพูดถูกไหม?
สารอะไรนะคะ
ไอ้อะไรอะ Beauveria Metarhizium อะไรพวกนี้มันมัน
อ๋อใช่นั่นเดี๋ยวหนิงแยกก่อน
มัน ฮะ
บิวเรียเป็นเชิงลักษณะของการป้องกันถ้าเจอแล้วเนี่ยใช้บิวเรียเนี่ยมักจะไม่อยู่นะคะแต่ถ้าเกษตรกรขยันเนี่ยอันนี้ถูกต้องเลยค่ะ
อ๋อ อา
บิวเรียเนี่ยโอเคเลยใช้ในเชิงป้องกันจัดระยะในการพ่นให้เป็นระยะระยะระยะนั่นหมายความว่าเกษตรกรเราต้องขยันมาก
อืม
ถ้าป้องกันอันนี้เยี่ยมมากแต่ทุกวันนี้ที่เรามีปัญหาคือเกษตรกรเนี่ยเป็นผู้จัดการนาข้าว
ครับ
ก็คือหนึ่งก็คืออาจจะไม่ค่อยลงไปดูแปลงตัวเองมั่งงุ่นงี้งั้นพอไปเจอแล้วก็คือเจอตัวแล้วเนี่ย
อา
มันเป็นในการระบาดเกินระดับเศรษฐกิจแล้วไง
ครับ
เราจำเป็นต้องต้องใช้ละแต่ถ้าสมมุติมีนะคะในอำเภอเมืองเนี่ยมีมีเกษตรกรที่เขาขยันมากนะคะพ่นเชิงป้องกันใช้ชีวพันธุ์เนี่ยอันนี้ดีที่สุดเลย
ครับ
อืมค่ะ
นะ สารเคมีจะได้ไม่ตกค้าง ถึง ถึงจะไม่ตกค้างก็มั่นใจว่า เออ เราก็ไม่ได้ใช้สารเคมี แต่คำแนะนำในการใช้สารเคมีด้วยความปลอดภัยนี่ควรจะทำยังไง
ค่ะ
ควรจะใช้ยังไงครับ?
อ่าก็ควรจะใช้หนึ่งก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าจำเป็นจะต้องใช้สารเคมีเกี่ยวกับแมลงทุกชนิดเนี่ยควรซื้อสองกลุ่มห้ามซื้อกลุ่มเดียว
ครับ
สมมติว่าเราซื้อสารเคมีอ่าไพมีโทรซีนกลุ่มสิบแปดเนี่ยเราซื้อแค่ตัวเดียวใช่ไหมเราก็จะพ่นแต่ตัวเดียวนะไปสามรอบอันนี้ไม่ถูก
อา ครับ
นะคะมันเหนี่ยวนำให้มันเกิดการดื้อยา
ครับ
เราจะต้องอาจจะต้องซื้อกลุ่มอื่นเข้ามาสลับด้วยเช่นนะคะสารฟอร์มีอ่าฟอร์มิคามิดกลุ่มยี่สิบเก้าเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนกลุ่มอะค่ะพอเราพ่นกลุ่มแรกไปกลุ่มสิบแปดนะคะเสร็จปุ๊บพออีกรอบนึงเรามาพ่นกลุ่มยี่สิบเก้าก็เหมือนตัดอะค่ะเหมือนหลอกหลอกหลอกตัวแมลงอะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
จะต้องมีการสลับสารค่ะ
อ๋อ
อืม
มันมีหลายกลุ่มเนาะ
โอ้โหเยอะมากค่ะเยอะมากๆเลยค่ะ
<chuckles> ครับผม เกษตรกรจำเป็นต้องเป็น Smart Farmer ก็เวลาเนี้ย ตอนเนี้ย
จำเป็นมากเนื่องจากว่าเรา
จำเป็นมาก
ว่า climate change อะไรที่ไม่เคยเกิดเราเราเพิ่งมาเจอในปีนี้นะคะ
อืม นะ
หลายๆเรื่องเลยค่ะ
ครับผม เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล อันตราย ทำให้ข้าวยุบ ไม่โต ผลผลิตไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ค่ะ
ครับผม เรื่องที่สองนะครับ ประเด็นต่อมาต่อเนื่องกันไหม โรคไหม้ข้าว
อ่าไปโรคไหม้ข้าวโรคไหม้ข้าวเนี่ยขอเรียกว่าเป็น hot issue เลยละกันเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหหนักมากเลยปีนี้ตั้งแต่รับราชการมานะคะปีนี้เป็นปีแรกที่เราเจอภาวะโรคไหม้ของข้าวเนี่ยลุกลามไปจนถึงเมล็ดข้าวเมล็ดด่าง
ครับ ครับ โอ้
อ่าอันนี้เป็นเป็นปีแรกจริงๆนะคะตั้งแต่รับราชการมาเลยเพราะอะไรคะปีนี้เป็นปีที่หนาวยาวหนาวนานและ
อ๋อ อากาศ
หนาวผิดปกติ
ครับผม
อ่าหนาวยาวหนาวนานแล้วก็หนาวผิดปกติน้ำค้างเนี่ย มีมียาวนานถึงประมาณเกือบเก้าโมงเช้า
ครับ
อันนี้เป็นสภาพแวดล้อมที่เชื้อโรคไหม้ข้าวเกิดจากเชื้อรานะคะอ่า
อา เชื้อรา
เป็นอะไรที่เขาเจริญได้ดีมากเลย
ครับ
มันเลยทำให้นะคะก็หนึ่งก็คือเกษตรกรเราปรับเราปรับตัวไม่ทันนะคะ
อืม
อ่าแล้วก็สองก็คือข้าวน่ะปลูกช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยไปออกกระทบหนาวพอดีเลยก็เจอเหมือนสภาพร่างกายคนที่อ่อนแอ
อา ครับ
ก็โดนโดนกระหน่ำซ้ำไปอีก
ครับ
ทีนี้เนี่ยบอกเลยเวลาเกษตรลงพื้นที่เนี่ยมันเศร้าอะค่ะเศร้ามากๆคือทุกวันนี้เราลงพื้นที่ทุกวันกันอยู่แล้วทั้งเมล็ดด่างเขาผลผลผลิตค่อนข้างลดเยอะเลยนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าจากสายตาแปลงที่มีการระบาดเยอะๆเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่หายไปเลย
หายไปเลย
หายไปเลยค่ะจึงเป็นเรื่องที่อยากจะอยากจะแนะนำเพราะว่าเราต้องปรับตัวแล้วล่ะเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเจอฝนหนักเมื่อไหร่เลยใช่ไหมเราไม่รู้ว่าเราจะเจอร้อนจัดเมื่อไหร่และไม่รู้ว่าเราจะเจอหนาวจัดเมื่อไหร่เหมือนปีนี้พอเจอปุ๊บสะดุดเลย
อืม ครับ
นะคะอ่า
นะ ที่ ที่เขาบอกว่า ข้าวกระทบหนาว แล้วก็ข้าวไม่กินปุ๋ย ไอ้ช่วงนั้นน่ะนะ
ใช่ค่ะ
อา แล้วอย่าง อย่างเมล็ดข้าว หรือว่าไอ้ผลผลิตของข้าว หลังจากที่มีภาวะโรคไหม้ข้าวเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ที่ว่าหายไป สี่สิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
ผลผลิตที่เหลือที่เก็บเกี่ยวได้ มันยังจะมีคุณภาพอยู่ไหม หรือมันจะด้อยคุณภาพลงไปอีก
มันด้อยคุณภาพลงไปปีนี้เราจึงจบในเรื่องของราคาข้าวตกต่ำเห็นไหมคะ
ครับ โอ้ นั่นไง
แล้วในจังหวัดสุโขทัยเราเนี่ยตั้งแต่แรกๆเลยที่มีการเก็บเกี่ยวกันแล้วตอนเราลงไปสำรวจเนี่ยครั้งนั้นเกษตรกรเล่าให้ฟังว่าถูกหักตังจากการเมล็ดข้าวมันดำ
ครับ
ตอนนั้นยังคือยังเกษตรเองก็ยังไม่เข้าใจนะก็คือขอไปดูหน่อยว่าคือเม็ดดำยังไงพอเราไปดูจริงแล้วโอ้โหนั่นคือการที่อ่าโรคไหม้ข้าวเนี่ยอินเฟกไปจนถึงระยะออกรวงและติดเมล็ดอะค่ะ
ข้าวมันดำ ครับ
เม็ดจะดำเลย
ครับ
มันเลยถูกทำให้ราคาข้าวเราต่ำผิดปกติค่ะ
อืม นั่นเอง นะ คือป้องกันก็ป้องกันยังไงได้ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ เรื่องของอุณหภูมิ
อ่าจริงๆแล้วอ่ะมันป้องกันได้แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเราแนะนำไปอ่ะอะไรที่ไม่เคยเกิดเกษตรกรก็ยังไม่ตื่นตัว
ครับ
นะคะเช่นการคลุกเม็ดพันธุ์คลุกเม็ดพันธุ์ข้าวก่อนหว่านด้วยสารต่างๆอันเนี้ยถ้าเราคลุกเนี่ยมันก็จะลดลดการเกิดการระบาดได้นะคะ
ครับ
อาอาจจะคลุกด้วยเชื้อชีวพันธุ์คลุกด้วยสารอะไรแบบนี้ค่ะแต่ที่ผ่านมาเกษตรเชื่อว่าแทบน้อยมากที่จะคลุกอะค่ะ
ครับ
เขามองว่าไม่เคยเจอไงคะ
ครับ
เราไม่เคยเจอโรคแปลกๆแบบนี้ค่ะ
อ๋อ เชื้อราใช่ไหมครับ อย่างครุกนี่ตัวอย่างอะไร ถ้าเป็นชีวภัณฑ์ อย่างเช่น ไตรโคเดอร์มาได้ไหม?
ใช่ค่ะเขาแนะนำเป็นตัวที่หนึ่งเลยในฤดูการปลูกต่อไปควรคลุกเม็ดพันธุ์ข้าวด้วยเชื้อราไตรโคเดอร์มาก่อนปลูก
โอ้โฮ อืม
จริงๆเชื้อราไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อราที่ต้นทุนต่ำมากๆเลยนะคะ
ครับ
คือเป็นเป็นเชื้อราที่ไม่ได้แพงอ่ะแต่เกษตรกรต้องขยันนิดนึง
อืม
อาจต้องต่อเชื้อเอง
ครับ
หรือจะยอมไปซื้อเชื้อแบบสำเร็จรูปแต่นั่นก็จะแพงนิดนึงแต่ทางสำนักงานเนี่ยเราเสิร์ฟเกษตรกรอยู่แล้วนะในการที่จะไปให้องค์ความรู้ในการต่อเชื้อสดและเราก็มีเชื้อสดบริการด้วยค่ะ
ทำเอง ครับ
อืม
อ่า ถ้าทำเป็นก็ทำง่าย ๆ ใช้ข้าวสุกก็ได้ แต่เห็นเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ นวัตกรรมเดี๋ยวนี้ใช้ข้าวเหมือนแข็ง ๆ แห้ง ๆ ก็ได้ไหม?
ข้าวกึ่งดิบ
ข้าว เออ นั่น นั่นแหละ
ได้
โอ้ นะครับ
อ่ะ
นะ ก็ใช้ได้ ผมว่าต้องเป็น Smart Farmer จริง ๆ เพราะว่าอะไรที่ไม่เคยเจอก็ต้องเจอ
ใช่ค่ะ
นะครับ โรคไหม้ข้าวมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ?
ในโรคไหม้ข้าวเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราลงแปลงแล้วเนี่ยนะคะคือมันมันจะเกิดได้ตั้งแต่มันเกิดได้ทุกระยะตั้งแต่ต้นกล้ามาเลยนะคะอ่าถ้าเกิดว่าเราเดินลงไปในแปลงไปสังเกตดูแล้วเนี่ยถ้าเกษตรกรหมั่นเนี่ยถ้าเห็นการระบาดหรือเกิดการเป็นโรคไหม้เนี่ยนะคะร้อยละห้าเนี่ยคือเรามองไปเนี่ยสมมุติที่มีอยู่ไร่นึงอู้มันก็เป็นเยอะละอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
จำเป็นต้องพ่นยาก็จำเป็นต้องพ่นยาแต่ถ้าจะเชิงป้องกันนะคะเหมือนกันเลยเหมือนบิวเรียในเพชรโดดสีน้ำตาลเราก็จะพ่นด้วยเชื้อราไตรโคเดอร์มาในในโรคไหม้ได้เหมือนกันอันนี้คือจะป้องกันนะคะ
ครับ ครับ
คือเราจะต้องเซตวันเลยว่าสมมุติในระยะแก้เราอาจจะพ่นครั้งหนึ่งไปแตกกออีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ่าอันนี้จะลดการระบาดได้
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่ามันมันไม่ได้จริงๆนะไปแล้วโอ้โหเจอไหม้เต็มเลยเพราะว่าลาเนี่ยมันก็อาจจะมาจากลมจากน้ำจากอะไรได้หลายอย่าง
ครับ
นะคะมันก็อาจจะติดกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีความจำเป็นต้องใช้ยาก็มีความจำเป็นค่ะเพราะอย่างที่แล้วล่ะว่าปีนี้เนี่ยผลผลิตของเกษตรกรเราลดถึง
นะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
นะครับ
สารนั้นสารถ้าจะให้คำแนะนำก็อาจจะพูดโดยเป็นภาพรวมๆนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอืมมันมีหลายตัวนะคะเช่นนะถ้าให้เกษตรแนะนำเลยที่พอจะหาได้ในพื้นพื้นบ้านเราเนี่ยตามร้านยาต่างๆเลยนะคะก็คือโพรพิโคนาโซนอันเนี้ยมีมีแน่นอนนะคะ
ครับ
ไตรไตรไตรไซคลาโซนอันนี้ก็จะมีนะคะคาซูกาไมซินอันนี้มีแน่นอนอีดิเฟนฟอสนะคะไอโซโพรไทโอเลนอันเนี้ยมีตามบ้านเราค่ะสามารถจะหาได้เนาะคืออยากจะให้เกษตรกรเนี่ยแยกนิดนึงเชื้อที่เกิดในข้าวเนี่ยมันมีหลายตัวนะคะคือเช่นเชื้อราโรคที่เกษตรกำลังพูดถึงเนี่ยโรคไหม้เนี่ยเกิดจากเชื้อราแต่ถ้าเป็นขอบใบแห้งกาบใบแห้งอะไรแบบเนี้ยนะคะมันก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นแบคทีเรียถ้าเกิดเราไปเลือกใช้ยาที่ผิดนะคะไม่ถูกตัวไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาไม่ถูกประเภทเนี่ยก็ล้มเหลวเหมือนกันก็คือป้องกันกำจัดไม่ได้นะคะ
ครับ ครับ ไม่อืม
ก็ก็คืออยากจะอยากจะให้เกษตรกรเนี่ยอ่า ศึกษาเพิ่มเติมนะคะนิดนึงนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ ครับผม ผมถามนอกรอบนอกประเด็นนิดหนึ่ง ทำไมพวกบรรดายาต่างๆที่เกษตรกรจะต้องใช้เนี่ย ทำไมไม่มีชื่อสามัญทางการค้าทั่วไปอะ เหมือนอย่างเหมือนอย่างเช่นยารักษาหวัดอย่างเงี้ย
อ่า
เราไม่พูดถึงเรื่องคลอเฟนิรามีน แต่เราพูดถึงทิฟฟี่ เรารู้เรื่อง <chuckles>
อ่าอย่างนี้คือที่เกษตรก็เข้าใจนะเวลาไปพูดเวลาไปถ่ายทอดเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เราจะจูนกันยากเพราะว่าเวลาเกษตรพูดเราจะไม่ชื่อพูดการค้าเราจะชื่อพูดชื่อสามัญซึ่งมันจะมีแค่ชื่อเดียวเท่านั้นถูกไหมคะ
ครับ
แต่ถ้าการค้าเนี่ยไตรโคคาโซเนี่ยอาจจะมีหลายตัวหลายบริษัทของจีนของ
อา
อเมริกาอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในฐานะเป็นนักวิชาการเวลาคุยเนี่ยเกษตรก็เข้าใจนะคืออยากจะบอกด้วยชื่อการค้า
ที่มันจำง่ายอะเออ
บางทีมันก็จะรู้สึกผิดๆนิดๆอะค่ะ
<chuckles> อ๋อ เหมือนจะเป็นโฆษณาให้เขาไปอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เลยจำเป็นจะต้องพูดชื่อกลางก็คือชื่อสามัญจะได้จบเนี้ยค่ะ
อืม อา เอ่อ จะยกตัวอย่างว่าเช่นอย่างงี้ ยี่ห้อนี้ก็ไม่ได้
มันก็จะเหมือนจะเอ๊ะเช่นยี่ห้อนี้ของบริษัทนี้
ก็จะมายกตัวอย่างยี่ห้อเดียว
อ่าใช่
อ้าว แต่ก็มีชื่ออยู่ ชื่อ ชื่อทางการค้าเขาก็มีอยู่ว่างั้น
ใช่ค่ะ
นะครับ ครับผม ก็เป็นสามประเด็นสำหรับวันนี้
ค่ะ
อยากเพิ่มเติมอะไรไหมครับ
อ่าน่าจะไม่มีแล้วค่ะเอาสามประเด็นนี้ก่อนนี่ว่าแค่สามประเด็นนี้ทีมงานเกษตรกรเราก็น่าจะแบบหนักแล้วล่ะ
ครับผม แต่ก็ได้ความรู้เยอะทีเดียว
นะคะแต่ว่าเรามีโอกาสนะคะเรามีโอกาสสิ่งที่เราเจอณฤดูนี้ณนาปรังนี้จะเป็นบทเรียนของทั้งทีมงานนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรของสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองว่าเราต้องไปเติมอะไรให้เกษตรกร
ครับ
ว่าเราต้องจากลงพื้นที่แค่นี้เราต้องลงถี่กว่านี้เราจะต้องลงไปเพื่อเติมค่ะเพราะดูแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งคือเกษตรกรขาด
ครับครับ
นะคะแต่ว่าเกษตรกรอาจจะต้องต้องเพิ่มนะคะเพิ่มเพิ่มการเรียนรู้หรือเสาะหาด้วยเราเราจะเดินไปด้วยกันค่ะ
ครับผม วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ท่านเกษตรอำเภอเมืองครับ หัวหน้าชวิศาสุริยานะ สัปดาห์หน้าโอกาสหน้าได้มาพูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับผม
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ